ลองได้ด้วย ลองดิลองลองลอง
ดูก่อนนี่เหรอ
อ่ากดได้เลยกด อ่ามันจะถ่ายให้เราด้วย
อ๋อเหรอ
อ่าอ่ายื่นไว้ยื่นไว้ดิสุดไว้อ่า
อ๋อนี่ถ่ายไว้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวรถจะได้ อ่าถ่ายไว้อยากรู้ไงวิดีโอ
โอ้โหแค่นี้ไม่ขยะเลยนะครับ
เอาไว้ไปอวด
ข้างหน้ามีรถ
อะไรสักอย่างแน่ โอ้สิบแปดล้อฟั่มรถเครนบอกแล้ว
ไปแล้วฟังแล้วครับอยู่ไหนครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้จะได้เป็นข่าว
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
นั่นไงรถสิบล้อรถเครนฟั่มอยู่
อยู่ไหนครับเออ
นั่นน่ะ โอ้
โอ้โหพระเจ้า
ตำรวจเลยไล่ออกฝั่งนู้นให้หมด
เออโอ้ใช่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 
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เอาเอาวิดีโอเลย เดี๋ยวมือไปเขียนไปเดี๋ยวหล่น
นี่ถ่ายวิดีโอเราไม่ใช่เหรอพี่
ก็น่าจะถ่ายอยู่แล้ว
โอ้โหดูดูดูครับ สิบล้อกว้างนะครับ โอ้โหนี่รถเทรลเลอร์ เทรลเลอร์กว้างนะครับเทรลเลอร์กว้างนะครับ
เห็นป้ายนะตรงนี้เห็นป้ายนี้ฟังดูนี่ก่อนถึงแยกคลองหลวง
นี่ครับ นี่ครับ
โอเค ปิดได้ผมบอกแม่งนะ